Pocco MM รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ โดยมันเป็นรถจีน ดูก็รู้แล้วเป็นรถจีนแน่นอน ซึ่งมันมากับความพิเศษในเรื่องราคาแล้วกัน ราคาที่ถูก ถูกไหม
ก็ ก็ถือว่าก็ถือว่าถูกแต่คือคือจุดเด่นมันก็คือขนาดแหละ เป็นเป็นแบบ microcar เลยแบบเล็กมาก
อ่าฮะ
ก็คือเป็น มีสามประตู ขนาดนี้รู้สึกสามเมตรสามเมตรนิดๆความยาวความยาวสามเมตรนิดๆส่วนความกว้างเนี่ยอ่าเมตรครึ่ง
ความยาวหรือความ
สูงก็ประมาณเมตรครึ่ง เป็นพวงมาลัยซ้าย คือขนาดเล็กมากนะคือเหมาะใช้ในเมือง
ดีไซน์ภายใน อ่า เรียกว่ายังไงดี
ก็ ก็ ค่อนข้าง modern นะครับ
โมเดิร์นเลยเหรอ
ใช่
สวยไหมสีแดง
แจ๊ดไปหน่อย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าจริง ๆ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่สีหรืออะไร เพราะว่า
อ่าฮะ
น่าจะเป็นประเด็นคือพวงมาลัยอยู่ด้านซ้าย
อ่า
ก็มีปัญหาในการขับขี่ไหมก็คิดว่าไม่มากนะ เนี่ยแค่นี้เอง
อ่าฮะ
คือมันก็ไม่น่าจะมีปัญหามากเท่าไหร่
โอเค
เพราะว่ามันไม่ได้กว้างมาก ส่วน อุปกรณ์ก็มีแอร์แบ็กตามมาตรฐานใช่
มีแอร์แบ็กอ่า
เกียร์ก็เป็นแบบหมุน
มาดูเกียร์ก่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่
งอกแก๊กก็แก๊กนิดหน่อย แล้วก็แป้น
ง แดชบอร์ดนะ
สวิตช์แอร์เป็นแบบคีย์บอร์ด
อ่า
ปรับอุณหภูมิ เป็นจอ infotainment
กระจก กระจกไฟฟ้าเนาะ
กระจกไฟฟ้าใช่
อ่า
ล็อกแต่ว่า หาไม่เจอเหมือนกันนะว่ากระจกข้างมันปรับปรับยังไง
ว่ายังไงเอามา
หรือต้องปรับมือหาปุ่มไม่เจออ่ะก็คือ
ไม่รู้กระจกข้างยังไงไม่รู้เป็นไฟฟ้าหรือเป็นปรับมือ
คิดว่าปรับมือนะหาหาไม่เจอหาปุ่มไม่เจอ ด้านหลังเนี่ยคือจริงๆปัญหาคือเบาะค่อนข้างที่แบบปรับลำบาก แข็งนิดนึงไม่ได้แข็งนิดนึงอะแข็งแข็งเยอะเลยอะ
ท่านต้องลง
คือดีดแรงมากเลย
พร้อมพร้อมดีดออกจากรถ
ใช่ ก็เบาะก็เล็กก็ขับในเมืองนะใกล้ๆอ่ะขับ
อ่าฮะ
ไกลก็คือ เหนื่อยเมื่อยอยู่เหมือนกันไปดูด้านหลังไหม
อันนี้พับบอกให้หน่อย
โอเค สมมุติถ้าเกิดจะเข้าด้านหลังใช่ไหม ค่อนข้างลำบากอ่ะ
มันต้องใช้สองมือมือเดียวไม่ได้มือเดียวเปิดไม่ได้ใช่ไหม
มัน คือต้องหลบนะมันตีหน้าหันเลยนะ นี่คือเบาะด้านหลังนะเด็กนั่งหรือให้แบบวางของมากกว่าเนี่ยเดี๋ยวลองนั่งดูไหม
ไม่ได้หรอกมันนั่งไม่ได้หรอกเพราะเพราะ
ไม่ได้
มันมันยากอ่ะพี่
อืม
ไม่ต้องหรอกเปิดเดี๋ยวเปิดฝาหลังเปิดฝาหลังเอาก็ได้
โอ้โห
ไม่ไม่พี่พี่อาร์ตต้องใช้มืออีกมือนึงเหมือนปลดล็อกแล้วค่อยดัน
มันผิดไงจริงจริงๆปกติมันต้องดันได้เลยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ อันนี้คืออีกข้อหนึ่งที่แปลก
แล้วก็ค่อนข้างใช้กับใช้แรงเยอะเหมือนกันนะในการที่จะแบบสมมุติว่าถ้าเราจะหยิบของใช่ไหม
ๆอ่า
เอาเบาะคืนเนี่ย
อ่าฮะ
คือต้องใช้สองมืออ่ะแล้วก็แบบกดดึงเบาะแล้วก็แบบใช้ใช้แรงเยอะพอสมควรเนี่ย ส่วนฝาท้ายก็จะไม่มีมือเปิด
อ่า
ก็คือจะต้องแบบก็คือสอดล้วงเข้าไปมันจะเด้งขึ้นมาเวลากดปุ่มในรถก็เปิดปุ๊บ
ล้วงเข้าไป
เบาะนี้ก็คือมันก็ไม่มีอะไรล็อกเลยนะ
พับอะพับ
มันคือแบบพับลงไปอย่างนี้
อ่าพับโชว์
แล้วมันล็อกไม่ได้อะ คือแบบอย่างเงี้ย มันไม่ล็อก
อ่าฮะ
จริงๆมันเหมาะกับเอาไว้ใส่ของเฉยๆอะนั่งนั่งแบบชั่วคราวใกล้ๆมากกว่า
มากกว่าเนาะ อ่าฮะ
จริงๆมันไม่เหมาะกับเกาะเหมาะเอาไว้นั่งเท่าไหร่
อืมนี่คือถ้าถ้าพับจะได้ขนาดนี้อันนี้ Pocco MM อ่ะถูกแบ่งออกเป็นสองรุ่นย่อยโดยเป็น เอ็กซ์ วาย กับ เอ็กซ์ แซด ทั้งหมดอ่ะมันแตกต่างกันที่ระยะทางวิ่งเท่านั้นโดยรุ่น วาย เอ็กซ์ เป็นรุ่นถูกอ่ะมันจะวิ่งได้ระยะทางหนึ่งร้อยสิบหกกิโลเมตรส่วนรุ่นแพง แซด เอ็กซ์ จะวิ่งได้ระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรส่วน top speed ทั้งคู่มันล็อกไว้ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรเท่านั้น
เหมือนกัน ใช่ ก็กำลังก็ ยี่สิบ แรงม้า แรงบิด ร้อย นิวตันเมตร สำหรับ แบตเตอรี่ ถ้าใครกังวลก็ Pocco MM รับประกัน ห้า ปี
ระยะทางที่
แปดหมื่น กิโล
อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ใช่ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แต่ถ้าเกิดว่าหลังรับประกันก็เปลี่ยนทั้งแพ็ค ถ้าเสื่อมก็เปลี่ยนทั้งแพ็ค ราคาโดยประมาณ โดยประมาณตอนนี้
เริ่มต้นราคาเขาแจ้งเริ่มต้นอยู่ที่
แล้ววันนี้นะฮะ แจ้งไว้ที่ เก้าหมื่น บาท
อ่าฮะ
ก็ถือว่าพอสมควรแหละ ในเรื่องของราคา Pocco MM มี สอง รุ่น วาย เอ็กซ์ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น แซด เอ็กซ์ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก็สองราคานี้เป็นราคาที่เป็นพิเศษในงาน แต่หลังจากนี้จะมีการปรับเพิ่มขึ้น แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าปรับเพิ่มเท่าไหร่
อ่า Pocco MM มันเหมาะกับใครในมุมมองในมุมมองเนี้ยมันใครควรจะซื้อใช้งาน
ก็น่าจะเป็นรถของคนมีตังค์นะ แล้วซื้อไปจ่ายตลาด
เพราะว่า มันคือสเปคจริงๆมันมันวิ่งได้มันมันวิ่งได้ระยะทางประมาณหนึ่งแล้วกันแล้วก็มันไม่มากมายที่จะพอวิ่งข้ามต่างจังหวัดเนาะมัน
อ๋อ มันก็ถ้าวิ่งต่างจังหวัดคงยากอ่ะ มันก็คงเป็น
ใช่
คือจริงๆแล้วมันก็คงเป็นรถวิ่ง เอ่อ เป็น Urban EV
อ่า
ก็คือใช้งานในเมืองเป็นหลักอยู่แล้ว
ใช้งานในเมืองเป็นหลัก
ถูกออกแบบมาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าด้วย ด้วยไซส์ ด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง มัน มันก็ถูกกำหนดมาโจทย์ก็คงเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่า แต่ว่าด้วยราคาเนี่ย รุ่น วาย เอ็กซ์ เนี่ยเริ่มที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อ่า
แล้วก็ เอ่อ แซด เอ็กซ์ เนี่ยก็เพิ่มเป็น สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่า เอ่อ ถ้าจะซื้อใช้งานเนี่ยก็ถามว่าถูกไหมก็ถือถูกสำหรับรถไฟฟ้าแต่ถามว่าถ้าเทียบกับรถน้ำมันเนี่ย
อ่า
ราคาเนี้ยมันก้ำกึ่งแต่ถ้าเกิดโจทย์
อ่า ต้องการรถไฟฟ้าเท่านั้น
ต้องการรถไฟฟ้า มันก็คือเหมาะกับการใช้ในเมืองอะไรเงี้ย แต่ก็อาจจะเป็นรถสำหรับคันที่เอ่อ
มันไม่ใช่คันแรกของที่บ้าน
ใช่ มันต้องแบบ
มันเป็นคันที่สองก็คือคนมีตังค์ซื้อไว้ขับไปโลตัสไปบิ๊กซีจ่ายตลาดเล็กๆน้อย
จริงๆคิดว่าสำหรับ Pocco
ๆอ่า
คิดว่าเรื่องราคาไม่ใช่โจทย์
อ่าฮะ
โจทย์ของมันคือความน่ารัก แล้วก็มันเป็นรถไฟฟ้าที่คิดว่าคนตัดสินใจซื้ออะไม่ได้มองเรื่องราคา
อ่า อ่าฮะ อ่า อ่าโอเค
คงมองว่ามันเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันใกล้ๆมากกว่า
อ่าฮะ อ่า
เป็นไลฟ์สไตล์ที่คนรุ่นใหม่อยากเป็น
อ่า
มากกว่าที่จะแบบว่ามามองว่าแบบเฮ้ย มันน่าคำนวณราคาว่าแบบเฮ้ยสี่แสนไปเทียบกับอะไรดี ผมว่าคนที่ซื้อรถไฟฟ้า คงตั้งโจทย์ลงไปแล้วล่ะว่าแบบอยากได้รถแบบนี้เพื่อใช้งานแบบนี้
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้มากกว่าคงไม่ไม่ได้แบบเปรียบเทียบเพราะถ้าเกิดจะเอาเปรียบเทียบจริงๆอ่ะ ก็ไม่น่าสู้รถน้ำมันได้กับจำนวนเงินเท่านี้
โอเค โอเค